สวัสดีครับ Ningky_Style กลับมาแล้วครับ กลับมารอบนี้
โทมเนาะ
ต้องบอกว่าฮะ
โทมจัง
ทำไมคุณว่าผมโซมไงคุณโอต้องบอ
ทำตัวน่าสงสารเลยอะ
กว่าไอ้เหี้ยโอไม่อยู่ในเฟรมต้องบอกว่านี่เป็นคลิปแรกในช่องเราที่มีการลงทุนเกิดขึ้น
โอ้โห
นี่คือคลิปแรกในช่องเรา
ซื้ออันนี้ซื้อมาใช่ไหม
ใช่เป็นคลิปแรกที่มีการลงทุนเกิดขึ้น
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เนื่องจากผลประกอบการปี 2566 ที่ผ่านมาของเรานั้น
เป็นไงเป็นไง
ค่อนข้างอยู่ในแนวบวก
แนวราบ
ไม่คือ บวกกว่ายอดถอนเขาได้นิดนึงอ่ะเกือบไม่ถึงในบางเดือน
อ๋อ
แล้วก็มี3เดือนที่หายไป
อืม
แล้วก็อีก2เดือนที่ป่วยไป
แล้วผลประกอบการการปั่นสล็อตเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้นี่ก็แนวโน้มการเล่นเว็บนอกทุย
เนี่ยโดนเว็บตัดไปลงอ่ะ
ฮะใช่เหรอ
ใช่เขาตัดไปโปรโมทละ
โหไปได้เลยงั้นตัดออกใช่ ก็สำหรับวันนี้เราก็จะมาทำเมนูพิเศษนะครับเพื่อเลี้ยงทีมงานเราทุกคน
อืม
ใช่ ผมมีเมนูให้ทุกคนกิน
โอเค
ต้องอร่อย
จ้าจ้าจ้า
ก็ผลประกอบการเรามีกำไรครับตบมือสิตบมือเราเยอะอะไรเรามีกำไรครับเราก็
มีกำไรดิมึงไม่ลงทุนอะไรเลย
ใช่นี่กูเลยลงทุนเนี่ย
ใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวดูพอคลิปนี้ลงทุนนะกำไรหายเงี้ยว โอเคทุกคนวันนี้เรามี อาหารมาเลี้ยงทุกคนครับ ใช่ครับมันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป <laughs> ดีไหม
เออน่ากิน
เฮ้ย คุณต้องอยู่กินกับผมอะไรอย่างนั้น
เดี๋ยวไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยคุณจะรีบไปไหนแล้ว
มีตัวช่วยกิน
เอ้ย
มันกินคนเดียว10ห่อ
อ๋อมันกินไม่ไหวแล้ว10 ห่ออ่ะ
มันกินคนเดียว10ห่อ
ทำงานไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวจะไปตัดคลิปต่อ
เฮ้ยโถทำงานสบายลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดปื๊ดปื๊ด
เดี๋ยวมันกินคนเดียว10ห่อพี่10ห่อมัน10ห่อจบ
กูซื้อมา10 ห่อไอ้สัส
คนละห้า พี่ห้ามันห้า
ขอมา10 ห่อเอาเพิ่มไหม เอาเพิ่มเดี๋ยวสั่งให้
พอแล้วเดี๋ยวผมไปแล้ว
ไม่อยากบอกว่าที่จริงมันมีไส้กรอกเยอรมันด้วยนะแต่เมื่อคืนแดกหมดแล้ว
แฟรงก์เฟิร์ตเวียนนาแล้วก็ว่าไป
มันอะไรไม่รู้ทำไมเราต้องทิ้งเฟรมตรงกลางให้ว่างอะทำไมรู้ อาบน้ำแล้วอยู่ใกล้ได้ไม่เป็นไร ทำไมคุณเป็นคนอย่างเงี้ยเฮ้ยคุณเล่นเกมอะไรอ่ะ
ครับ ผมคุมทีมอยู่ครับ
คุณเล่นเกมอะไรครับเนี่ย
เว็บ595ครับ ไม่ใช่คุมทีมบอลคุมทีมบอล
ไอสัตว์
คุมทีมบอลไม่เล่นเว็บอะไร
ไอสัตว์ นี่คุณโดนก็ตัดไปลงนะเดี๋ยวก็ตัดไปลงนะ
ไม่มีเว็บ595ไม่มี
ไอ้เหี้ยถ้าโดนตัดไปลงทำไงเนี่ย ไอ้สัตว์ มึงอย่าสุ่มเลขมั่วนะไอ้เหี้ยบางทีมันมีนะ ก็เดี๋ยวเราไป
เชิญเชิญ
ทำอาหารให้ทุกคนได้รับประทานกัน
ครับ
ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนทำอาหารไว้เพราะว่าการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอตอนต้มมาม่าเป็นอะไรที่เราคิดว่ามันโง่มาก
เฮ้ยเดี๋ยวว่าแฟนๆเขาจะหิวเกิน
ฮะ
เขาจะหิวเกินเขาเห็นตอนต้ม
ถ้าเขาเห็นวิธีทำมันไม่มีใครหิวหรอกบางคนอดข้าวได้เป็นเดือน นี่
มึงทำสกปรกอะไรขนาดนั้น
รู้ไหม เดี๋ยวนี้คนอินเดียถือศีลอดเนี่ยเขาดูคลิปกูนะ
เหรอ
ดูแล้วว่าไม่กินข้าวไม่หิว
อืม
ฉันอยู่ได้
พี่ก็ถือศีลอดอย่าง
เฮ้ยไม่เอาเลยไม่พูดดิ
ไม่ใช่ก็บอกคนอินเดียถือศีลอด
คนอินเดียที่เขาอดอาหารเนี่ยเขาดูคลิปเราแล้วเขาเฮ้ยเหี้ยมันปงอะมันเหมือนดูอสุธา
อ๋อ พี่อดกี่เดือนละ
ฮะนี่ก็ผมอดมา2 เดือนแล้วนะ
ไม่ลงเลย
นั่นน่ะสิ สงสัยต้อง
<laughs> อดทำไมอ่ะ
เลิกกินน้ำผึ้งแล้ว
แดกต่อเหอะ
เฮ้ยนี่น้ำหนักลงมา4 โลแล้วนะ
จริงเหรอ
เออ
ซีโร่ซีขีดวะ
4 โล4 โล ไปพลาดท่าที่สุรินทร์
ไม่ต้องกินมาม่าหรอกคุยไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้คลิป
ไปพลาดท่าที่สุรินทร์ไอสัตว์สุรินทร์นี่ปั้นอย่างนี้นี่
อ๋อซอยจุ
ต้องเล่าให้ฟังก่อน คือในคลิปอะไม่เห็นหรอกแล้วก็คาดว่า ในคลิปคุณสำราญมีใช่ไหมไปย้อนดูนะช่องคุณสำราญ
มี ใหญ่ใหญ่คำใหญ่
คือคุณจะเห็นว่าผมอะ
คำใหญ่คำโต
ทานซอยจุ ประมาณกำปั้นผมอะประมาณเท่ากำปั้นเนี่ย แล้ว
ไม่ย่อยเหรอ
คือกำปั้นกูใหญ่ไง
<laughs>
คือกำปั้นกูใหญ่อ่ะให้เทียบกับชาม
ประมาณเกือบชามอ่ะ
เนี่ย เรา เคี้ยวไปเกือบ3 นาที ไม่ต้องดูไม่ต้องของเราหรอกเอาดูของคุณสำราญ
แล้วเสือกมีฟันซี่เดียวด้วยดิ
คุณสำราญ dead air ไป3 นาทีเพราะเคี้ยวซอยจุอยู่เกือบตายตาเหลือกเลย
ใช่เคี้ยวจะตาย
ซอยจุนะครับ ก็คือต่อให้หั่นชิ้นใหญ่ก็ควรจะทานแต่พอดีนะครับไม่ควรจะยัดมันเข้าไปเป็นก้อนนะครับ
เออ
เพราะมันเคี้ยวลำบากนะครับทุกคน
เราทำให้ FC ดู
ไปเดี๋ยวเราไปต้มมาม่ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อไปเร็ว โอ้ทุกคน มันเยอะจังวะ ง่ายครับทุกคน เดี๋ยวที่มองถ้าไม่เห็นเส้นมาม่า กลัวเพื่อนไม่เผ็ด กลัวทุกคนไม่เผ็ด ไม่มีใครกินกับเราเลย เฮ้ยไปไหนกันหมดนะ โยกต้องมึงแล้วแหละ
คือไม่ใส่อะไรเพิ่มแล้วเหรอ
ไม่ต้องใส่แล้วเชื่อกู
บอกว่าจะกินมาม่าเผ็ดโอ้โหก็คิดว่าแบบโอ้โหใส่พริกโหดจัด
ไม่มีหรอก ไอ้เหี้ยเราอ่อนกินได้ไงวะ เฮ้ยยิ้ม โคตรอร่อยเลยอ่ะ กูรู้ความเผ็ดเลเวลนี้ทำอะไรมึงไม่ได้หรอก
ต้องไปหาขนมปังมากินอ่ะ
เผ็ดจริงเหรอ
จริงน้าออนยังอยู่ไม่สุขต้องพาน้าออนไปโรงพยาบาลเนี่ย
ใช่เหรอ
แค่คำเดียวอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อนนะ
ใส่คาโรไลน่ามาครึ่งกระปุกเลย
ยอมแสดงอาการก่อน
ก็คือแดกทรมานเลย
มาช้านี่หว่า
ไม่เผ็ด
เผ็ดเด็ด
มันเป็นร่างกายอาการร่างกายมันอุปโลกขึ้นมาเอง นี่กูฉลองนะรายได้ทั้งปีกูเนี่ยกูทำมาม่ามาเลี้ยงทุกคนเนี่ย
สุดยอดเลยว่ะ
เนี่ย
ไม่มีช่องไหนเขาทำขนาดนี้นะเนี่ย
ใช่ไหม
มันแพงมากนะพี่
โอ้โคตรแพง แคโรไลน่ากระปุกหนึ่งก็เท่าไหร่แล้ว
อืม ไม่ธรรมดาเนี่ย
6-7 หลักเลยเนี่ย
ใช่ไหม นี่รายได้ทั้งปีกูเลยนะ
มีเบคอนหน่อยอร่อยเลย
ไม่มี
เอาไส้ย่างช่องนู้นมาใส่หน่อยอร่อยเลย
ไข่ต้มยางมะตูมไง
มันเพิ่มมูลค่าเยอะเกินไป
ดึงดีๆนะมันดีดเข้าตาบอดเลยนะ
ทำไมหยกมันเงียบๆวะ
อย่า acting ดิ
acting อ่ะ
แล้วไปเอาไส้ย่างบ้านนู้นมาใส่
โหมันจะมั่วซั่วกันไปใหญ่
เอ้ยพี่ลองกินดูของอร่อย
เหรอ
เออ
มันคืออะไรครับ
มาม่า
มาม่าเนี่ยนะ
ใช่
ธรรมดาเนี่ยนะอันนี้ช่วยพี่เจี๊ยบ
มาม่าธรรมดาเลยพี่
โหร้อยมันเจิดเนี่ย
เจิดจะบอกไม่เผ็ดเลยฮะ
เป็นไร
ไม่เผ็ด เผ็ดเปล่า
ไม่เผ็ดอ่ะ
เออไม่เผ็ดมึงยกน้ำยกกาแฟไม่หยุดเลย
ร้อนมันร้อน
อ๋อมันร้อนมันร้อนมันร้อน
ทำงานเหนื่อยมันก็ร้อนทำได้
โอ้ร้อนมันธรรมดาเนอะ
มาม่ารสทั่วไอ้นี่รสทั่วไปเลย ทำไมมันจืดอย่างนี้อ่ะ
เจอเหรอเจอพี่ต้องซ้ำเออเจอพี่
มึงเอาพริกมาเพิ่มเลย พริกหนูอ่ะ
เออมาเวเก่งนะไม่ดูหน้าหยกไอ้หยกหน้าเสียแล้วไอ้เหี้ยไอ้หยกไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงบอกป่วยตัดงานไม่ได้ไม่เอานะ
มันไม่เผ็ด
เออ
acting ที่ไหน
อ๋อ acting
หมดเหรอ
เออ
หมดเหรอ
ใช่หมดเว้ยหมด
ไม่เหี้ย
เอาไปไหนอะ
หาน้ำเลย
มันจืดแล้วจะกินทำไมวะน้ำอ่ะ
ถ้ามันทำเป็นไม่เผ็ดคลิปมันจะไม่มีอะไรนะ
แต่คาโรแม่งร้อนนะเฮ้ยพี่ชาติกินไปคำเดียวเอง
โอ้ยแพ้พริก
แพ้พริกเลยตอนนี้แล้ว
นี่คุณไม่ศึกษาเนี่ยคนกินไปเป็นปัญหาได้เนี่ยคนของแพ้พริกอะ
อะไร
คนกับแพ้พริกอะ
ไม่แพ้หรอก
แพ้พริก
ไม่แพ้ เริ่มแสบท้องแล้วเนี่ย
โอ้โหมือไม่สั่นเลย
ลองทำเพื่อ
คลิปนี้จะมีคำว่าซีด
กินไปเรื่อยๆมันก็เผ็ดไหนลองชิมสิ
ไม่เผ็ด กูยังเลิกแดกกันเลยไม่เผ็ด
เฮ้ยโยก เดี๋ยวมึง
พี่
เลี้ยงหรอก
ผมเกิดมาจากคลิปกินเผ็ดนะเว้ย
เฮ้ย
ล้านวิวนะเว้ย
เฮ้ย
อย่างเงี้ยทำอะไรผมได้
น้องออนกินไปเยอะป่ะ
ดูเปล่า
อะไรรู้ป่ะ
คลิปปลาหมึกเผ็ดอ่ะพี่
มันจะร้อนท้องหน่อยนะ
ใช่ กับเมียเก่าอ่ะ10 กว่าล้านวิวนะเว้ย
เฮ้ยคลิปไหนวะ
ปลาหมึกอ่ะ
เฮ้ย
ทำไม
กูต้องไปขึ้นดูดิ
ใส่เสื้อสีชมพูอ่ะ
ว้าย
เออ คุยเรื่องเหี้ยก็ไม่คุยคุยเรื่องพริกมันเผ็ดมึงเห็นไหมมึงคุยเรื่องพริกมันจะเผ็ดร้อน
เห็นไหมเผ็ดร้อน
ทีหลังอย่าคุยอย่างนี้นะ
ไม่ มันไม่เผ็ดมันไม่เผ็ด
มึงอย่าทำมาอีกนะ
แดกพริกแล้วล้าวฉาน
เฮ้ย แค่สองคำรู้เรื่อง
อะไร
เผ็ดดิ
ไม่
มึงอย่าให้เข้าตานะ
มันเป็นความเผ็ดที่มันอร่อยรสชาติมันอร่อยไงแต่มันเผ็ด
อย่าให้เข้าตานะ
ไม่เผ็ดได้ไงเฮียคาโรไลน่าแล้วครึ่งกระปุก
ฮะ
ฮะ มึงใส่ปะเนี่ย
ใส่
โอ้ยปวดท้อง
มึงใส่ไหม
ก็มันเป็นรสคาโรไลน่าอยู่แล้ว
โอ้โหเหี้ยมือไม้สั่นเลย
จริงเหรอ
ถ้าได้ยินชื่อคาโรไลน่าพี่ถึงกับมือไม้สั่นเลยครับ
มาถึงได้หรอ
จริงเหรอ
อร่อยว่ะ
พอกินแล้วนึกถึงอะไร
แต่จริงๆ
นึกถึง
พริกปลาหมึกอะสิฮะ
ไอ้เหี้ยกูอยากรู้คลิปปลาหมึกว่ะเดี๋ยวกูไปตัดหาดีกว่า โอ้ไปไหนอะ
พ่อจะซื้อเหรอ
โอ้
เจ๊สวัสดีครับ
เฮ้ยต้องมีกุ้งเผานะ
โอโอ โอลองมากินก่อนคำนึง จะได้ให้ปวดท้องกลางทาง
เผ็ดเหรอ
ก็ได้เรื่องอยู่ โหมึงกินซะแบบไม่รู้รสเลยอ่ะ
กูเห็นหน้าเชี่ยนี่กูก็ไม่อยากกินเยอะแล้ว
เฮ้ยมึงกินเถอะ
ดูมันนั่งซื้ออยู่ดิ
อร่อย ซีซาร์
ซื้อ 60,000เหลือ30,000เองอะ
กินไปเยอะมันก็เผ็ดอยู่แล้วกูดูหน้าก็รู้แล้ว
เอ้า
กินไม่เยอะก็เผ็ด
ไม่ศึกษาเยอะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วทุกคน อ๋อ ไม่ไหวแล้วทุกคน
ไม่พ่อจะเอา
คลิปนี้ต้องลาไปก่อน
พ่อจะเอา10,000ใช่ป่ะ
อันเนี้ยเห็นเราไม่หมดอ่ะแต่เชื่อวางก็ตรงเนี้ยแป๊บเดียวละ
พ่อจะเอา
ตึงหน่อยว่ะ
เดี๋ยวก็กินกันหมดคนละหนับสองหนับ
ใช่
แต่ตอนนี้ต้องไปก่อน
เฮ้ย
ไม่ได้ไปทำงานต่อนะ
เผ็ดอะไรวะ เห็นเผ็ดเลยผมไม่อาบน้ำเลยอ่ะ
ไม่ได้ไปทำงานต่อนะกูต้องไปหาหมอก่อน แล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe